ในโลกที่ความมืดครอบงำหนีได้ไหม เรื่องราวของหญิงสาวที่ตกอยู่ในกับดักของเศรษฐีอาหรับสุดลึกลับ เขาพาเธอลงไปในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยความลับและความน่าสะพรึง แต่ความกลัวที่เธอเผชิญไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดว่าจะต้องกลัวจริงๆ การตัดสินใจครั้งสุดท้ายจะนำเธอไปสู่สิ่งที่ยากจะคาดเดา เธอจะหลบหนีได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนี้ตลอดไป คุณพร้อมที่จะรู้ไหม ดูจนจบ เพราะความจริงที่คุณไม่เคยคาดคิดจะรออยู่ที่นี่ คำแนะนำคือใช้เสียงและจังหวะที่ตึงเครียด เพื่อดึงดูดผู้ชมให้รู้สึกอยากติดตาม และไม่อยากพลาดตอนต่อไปค่ะ ชายหนุ่มชาวอาหรับผู้ร่ำรวยมีภรรยาใหม่คนหนึ่ง เธอเพิ่งแต่งงานกับเขาไม่นาน แต่เขากลับไม่ให้เธอใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆ เขาพาเธอมาที่บ้านหลังใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ ภายในบ้านมีความมืดมิดและเงียบสงัด ทุกห้องตกแต่งหรูหราแต่กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกแปลกๆ หญิงสาวเดินไปตามทางเดินยาว เสียงฝีเท้าของเธอดังเหมือนสะท้อนกลับจากผนัง จนรู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมมองเธออยู่ สุดท้ายเขานำเธอลงไปที่ชั้นใต้ดิน ห้องใต้ดินนั้นเต็มไปด้วยความเย็นเยือก มีแสงไฟสลัวจากหลอดไฟเดี่ยวๆที่แขวนอยู่เหนือหัว พื้นหินเย็นๆทำให้เท้าของเธอสั่นระริก เขาบอกให้เธออยู่ที่นั่น เธอถามด้วยเสียงที่สั่นว่าทำไมต้องอยู่ที่นี่ แต่เขากลับไม่ตอบอะไร เพียงแค่เดินออกไปและล็อกประตูให้เธอ เธอไม่รู้ว่าจะทำอะไร รอบตัวเธอมีแค่เสียงลมหายใจและเสียงเคาะของนาฬิกา เวลาผ่านไปช้าเหมือนนานหลายชั่วโมง แล้วเธอก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งที่ผิดปกติ บางทีอาจจะเป็นความเงียบที่หนาทึบเกินไป บางทีอาจจะเป็นสายตาของเขาที่หลอกหลอนเธอ เธอรู้สึกถึงความกดดัน จนกระทั่งในที่สุด เธอทนไม่ไหวและตัดสินใจทำบางอย่าง เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และกดเบอร์โทรศัพท์ที่เธอจำได้ เสียงปลายสายดังขึ้น สวัสดีครับ เสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวัง ช่วยมาช่วยฉันทีค่ะ เธอพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่ทันใดนั้นประตูชั้นใต้ดินก็ถูกเปิดออก เขายืนอยู่ที่ประตู มองเธอด้วยสายตาที่ไม่คุ้นเคย ทำให้ความหวังของเธอเริ่มสั่นคลอน เขายืนอยู่ที่ประตู มองเธอด้วยสายตาที่ไม่คุ้นเคย ทำให้ความหวังของเธอเริ่มสั่นคลอน เขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ของเขาทำให้เธอรู้สึกตัวเล็กและไร้เรี่ยวแรง เขายิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่เป็นมิตร คุณคิดว่าการโทรออกจะช่วยคุณได้หรือเขาพูดเสียงเบา น้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีก้อนน้ำหนักทับอยู่ที่อก เธอยืนตัวแข็ง รู้สึกเหมือนเขากำลังย่ำยีทุกความหวังที่เธอมี เขาเดินเข้ามาใกล้จนเธอสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขา ในมือของเขามีสิ่งที่เหมือนกับกุญแจเล็กๆ เขาหยุดข้างๆเธอแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการ เขายื่นกุญแจให้เธอ หญิงสาวมองมันด้วยความงุนงง คุณต้องการอะไรจากฉัน เธอถามเสียงสั่น เขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าคำตอบของคุณอยู่ที่ในนั้น เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยความสับสน เขากระตุกยิ้มอีกครั้งแล้วหมุนตัวไปยังทางออกของห้อง แล้วบอกว่าคุณมีเวลา2 ชั่วโมงในการตัดสินใจ เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ใจของเธอเต้นรัว เธอหยิบกุญแจแล้ววิ่งไปยังประตูที่มีลับบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน แต่เมื่อเธอเปิดมัน สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอตกตะลึงจนตัวสั่น ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ มีเสียงกรีดร้องจากที่ไหนสักแห่งดังมาจากมุมหนึ่งของห้อง ทำให้เธอรู้สึกว่าห้องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ห้องใต้ดินธรรมดา แต่เป็นที่ที่เต็มไปด้วยความลับที่อันตราย เสียงกรีดร้องนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนเกือบจะหลุดออกจากอก เธอหันมองไปทั่วห้อง ผนังห้องนั้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยเลือดเก่าๆ ในมุมหนึ่งของห้องมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เธอไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร เพียงแต่รู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มพุ่งเข้ามาในร่างกาย เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเธอกลับติดอยู่กับบางอย่างที่ไม่อาจมองเห็น มือของเธอสั่นระริกเมื่อสัมผัสกับพื้น ราวกับมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ดิน ทันใดนั้นเสียงนั้นก็หยุดไป เธอหันกลับไปมองทางประตู แต่เมื่อเธอเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนั้น มันทำให้เธอแทบจะทรุดลงกับพื้น เขายืนอยู่ที่ประตู รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น เขาไม่พูดอะไร เพียงแต่เดินเข้ามาใกล้เธอ และในขณะเดียวกัน เสียงประตูอีกบานหนึ่งที่เธอไม่ทันสังเกตก็เปิดออก เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา และสิ่งนั้นมันไม่ใช่มนุษย์ สิ่งนั้นไม่ใช่มนุษย์ มันเคลื่อนที่ช้าๆจากมุมมืดในห้อง รูปร่างมันเบลอและผิดรูปผิดร่าง เสียงกระดูกขยับทำให้เธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว มันยืดตัวออกมาอย่างช้าๆ ดวงตาของมันเป็นสีแดงสว่าง เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและความโกรธ เธอหายใจไม่ออก เธอลุกไม่ขึ้นจากที่เดิม ความรู้สึกกลัวและความไม่เข้าใจพุ่งเข้ามาท่วมท้นในใจ เขายังคงยืนอยู่ที่ประตู มองเธอด้วยรอยยิ้มที่ดูเจ้าเล่ห์ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะรู้ เขาพูดเสียงต่ำ แล้วเขาก็เดินไปข้างหลังสิ่งนั้น มันหยุดเคลื่อนไหว แล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมโหด เธอรู้ว่าเธออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางหลบหนี มือของเธอสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่ แต่เธอไม่กล้าที่จะโทรออก เสียงที่แผ่วเบาของเขาดังขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ต้องห่วง มันจะไม่ทำร้ายคุณ ถ้าคุณทำตามที่บอก เธอหันไปมองเขา เขาพยักหน้าช้าๆ และยื่นมือไปข้างหน้า เธอต้องตัดสินใจตอนนี้ คำตอบของเธอจะเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิต แต่มันคือสิ่งที่เธออยากจะทำจริงๆ หรือไม่ เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเธอให้ก้าวไปข้างหน้า แต่ความกลัวยังคงฝังลึกในใจ เธอจ้องมองไปที่มือของเขา มันสั่นเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะพยายามทำให้ดูนิ่ง เธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ทำไมต้องนำเธอมาที่นี่ ทำไมต้องให้เธอเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวนี้ เธอกลืนน้ำลายลงไป แล้วตัดสินใจยื่นมือไปจับมือของเขา เมื่อเธอสัมผัสมือเขา มันเย็นและแข็งดั่งหิน เหมือนมือของเขาไม่ใช่มนุษย์ เขาพาเธอเดินไปที่มุมห้อง ที่มีประตูอีกบานหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เขาหันมามองเธอ คุณจะต้องเลือกเขาบอกด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ประตูนี้จะพาคุณไปสู่โลกใหม่ แต่คุณต้องทิ้งทุกอย่างที่เคยรู้จักไว้ข้างหลัง เธอเริ่มรู้สึกถึงการดึงดูดจากสิ่งที่อยู่ข้างใน มันเหมือนจะมีบางอย่างบังคับให้เธอเข้าไป เธอรู้สึกถึงความร้อนที่เริ่มก่อตัวรอบๆตัวเธอ แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่ทำให้เธอกลัวกลับมีเสน่ห์บางอย่าง เขาก้าวไปข้างหน้า เปิดประตูให้เธอดู และในขณะที่แสงจากห้องในนั้นส่องเข้ามา เธอก็เห็นภาพที่ทำให้ใจของเธอแทบหยุดเต้น ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยภาพของผู้หญิงหลายคน ทุกคนดูเหมือนจะถูกจองจำในโลกนี้ ไม่มีทางหลุดออกมาได้ เธอรู้ทันทีว่าหากเธอเข้าไป เธอจะไม่มีทางกลับออกมาอีก เธอรู้ทันทีว่าหากเธอเข้าไป เธอจะไม่มีทางกลับออกมาอีก สายตาของเธอวอกแวกไปทั่วห้อง มันเต็มไปด้วยความเงียบงันและบรรยากาศที่อึดอัด ร่างของผู้หญิงในภาพนั้นดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่นี้ เหมือนพวกเธอถูกดึงเข้ามา แล้วกลายเป็นเพียงเงาหรือความทรงจำที่ไม่มีวันหายไป เธอหันไปมองเขา เห็นแววตาของเขาที่ไม่เคยเปลี่ยน คุณสามารถเลือกได้เขาพูดอีกครั้ง ถ้าคุณกล้าพอ เสียงของเขากดดันเหมือนแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ เธอยืนอยู่ที่นั่น จ้องมองประตูที่เปิดออก และรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เธอจะตัดสินใจอย่างไร ทิ้งชีวิตที่ผ่านมาเพื่อเข้าสู่ความมืดมิดนี้ หรือจะยอมรับความจริงที่เจ็บปวด และหาทางหนีออกจากสถานที่นี้ เธอลองหายใจลึกๆ และหันกลับไปมองทางที่เธอเพิ่งมาจาก เสียงหายใจของเธอหนักขึ้น ทุกอย่างเริ่มหมุนรอบตัวเธอ เธอรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในวงจรที่ไม่อาจหลบหนี และในวินาทีนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง มันไม่ใช่เสียงของเขา แต่มันมาจากสิ่งที่อยู่ในห้องนั้น เสียงกระซิบเบาๆ ช่วยฉัน ช่วยฉัน เสียงนั้นชัดเจนเหมือนมาจากเงาของผู้หญิงในภาพ มันทำให้เธอหวาดกลัวจนแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้ เธอกลับมองไปที่เขา เขากำลังยิ้มอย่างลึกซึ้ง แล้วถามด้วยน้ำเสียงที่แสนเย็นชา คุณจะเลือกไหม เธอยืนนิ่ง หัวใจของเธอเต้นเร็วราวกับจะหลุดออกจากอก เสียงกระซิบที่ดังขึ้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงไปข้างหน้า เธอหันกลับไปมองที่ประตู มันดูเหมือนเป็นทางออกเดียวที่จะนำไปสู่โลกใหม่ แต่ความรู้สึกในใจกลับเต็มไปด้วยความลังเลและหวาดกลัว เธอหันไปมองเขา รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่ลดลงเลย เหมือนเขากำลังรอคอยคำตอบของเธอ เธอกลืนน้ำลายลงไป ใจของเธอเริ่มโหว่หลุมลึกขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่แน่ใจว่าจะต้องเลือกทางไหน ในขณะที่สายตาของเขาเหมือนจะเจาะลึกลงไปในจิตใจของเธอ เขาพูดขึ้นอีกครั้ง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องตัวเองหรอก แค่ทำตามที่บอกทุกอย่างจะเรียบร้อย เสียงของเขาเยือกเย็นและหนักแน่น มันทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แล้วทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนมีกำลังบางอย่างผลักดันเธอให้ก้าวไปข้างหน้า เธอไม่สามารถขัดขืนได้อีกแล้ว การตัดสินใจในตอนนี้จะเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของเธอ มือของเธอค่อยๆยื่นไปยังประตูที่เปิดกว้าง ขณะที่ใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหูของเธอ ช่วยฉัน ช่วยฉัน มันเหมือนกับเสียงของใครบางคนที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ เธอเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังทำอะไรที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ การเปิดประตูนั้นหมายถึงการก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เธอรู้สึกเหมือนมือของเธอถูกดึงไปข้างหน้า โดยไม่อาจต้านทาน แต่ในขณะที่นิ้วของเธอสัมผัสกับประตูนั้น เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากทางด้านหลัง มันไม่ใช่เสียงของเขา มันเป็นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น และเร็วขึ้นเรื่อยๆ เธอหันไปมอง แล้วเห็นเงาของใครบางคนกำลังวิ่งเข้ามา เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และเมื่อมันเข้าใกล้มากขึ้น เธอเห็นว่ามันคือผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อย่าไป อย่าไปผู้หญิงคนนั้นร้องตะโกน เธอพยายามยื้อเธอให้หันหลังกลับ แต่การกระทำของเธอกลับทำให้ทุกอย่างดูยิ่งซับซ้อน และอันตรายขึ้น เธอรู้สึกเหมือนถูกฉุดรั้งจากทุกทิศทาง เธอพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่สามารถเอ่ยคำพูดออกมาได้ เสียงของผู้หญิงคนนั้นยังก้องอยู่ในหูของเธอ มันจะไม่ปล่อยคุณไป คุณจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป เธอหันกลับไปมองที่ประตู มันดูเหมือนจะปิดเองอย่างรวดเร็ว เหมือนประตูนั้นมีชีวิตของมันเอง เสียงหายใจของเธอเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้น แล้วสายตาของเขากลับมาจับจ้องเธออีกครั้ง เขาก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขากลับดูร้ายกาจยิ่งกว่าเดิม มันเป็นการเลือกที่คุณต้องทำ เขาพูดเสียงต่ำ แต่คุณคงรู้อยู่แล้วว่า ถ้าคุณเลือกผิดทุกอย่างจะจบลง เธอพยายามหายใจให้ช้าๆ แต่ความกลัวทำให้ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหมุน การตัดสินใจของเธอจะกำหนดอนาคตของเธอในทันที และเมื่อประตูนั้นเปิดออกไป เธอก็รู้ว่าไม่มีทางกลับมาอีกแล้ว เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังจะหยุดเต้น ความกลัวทำให้สมองของเธอเบลอ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา เขายังคงยิ้ม แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูร้ายกาจ มันเหมือนกับรอยยิ้มของผู้ที่รู้ว่า เธอไม่มีทางเลือก เธอไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างยึดร่างของเธอเอาไว้ เสียงกระซิบจากผู้หญิงในภาพยังคงดังอยู่ในหัว อย่าไป อย่าไป มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เหมือนเธอกำลังจะเป็นแค่เงาของใครบางคน การตัดสินใจครั้งสุดท้าย เธอหันกลับไปมองที่ประตู มันยังคงเปิดออก และเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบจากผู้หญิงในห้องนั้นอีกครั้ง ช่วยฉัน ช่วยฉัน น้ำเสียงนั้นเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความเจ็บปวด เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นดึงเธอเข้าไป เธอก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว มือของเธอจับที่ลูกบิดประตู และในขณะที่เธอกำลังจะหมุนมัน เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นที่เคลื่อนผ่านหลังคอของเธอ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ แต่เมื่อเธอหันไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น สิ่งที่อยู่ข้างหลังเธอกลับเป็นความมืดมิด และเสียงที่ดังขึ้นในหัวของเธอ ทุกอย่างกำลังจะจบลง เสียงนั้นราวกับมีใครบางคนกำลังจะฉุดเธอลงไปในความมืด เธอหันกลับไปที่ประตูอีกครั้ง และทันใดนั้น เสียงประตูที่เคยเปิดออกก็ปิดลงอย่างแรง เธออยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่สามารถหาทางออกได้ เมื่อเธอก้าวข้ามธรณีประตูไป ความเย็นเยียบของห้องนั้นสัมผัสกับผิวหนังของเธอทันที แสงไฟจากหลอดไฟในห้องส่องสว่างอย่างมัวๆรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงัน แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกถึงการปลดปล่อย เหมือนสิ่งที่ตามหลอกหลอนเธอมานานกำลังจางหายไป เธอเดินเข้าไปในห้อง ประตูที่ปิดอยู่เบื้องหลังเธอ เหมือนจะหายไปในความมืด ทิ้งเธอไว้ในห้องนี้ ซึ่งในที่สุดแล้ว ห้องนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับที่เธอหนีจากมา เธอหันไปมองข้างๆและเห็นมัน สิ่งที่เธอเคยคิดว่าไม่เคยมีอยู่จริง ตรงนั้นบนพื้น เป็นเงาของเธอเอง แต่เงานั้นกลับมองกลับมาอย่างเย็นชา เหมือนเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่คนเดียวที่ต้องการหลบหนีจากความมืด เงาของเธอเริ่มขยับ และค่อยๆยิ้มขึ้น เหมือนกับรอยยิ้มที่เขามี รอยยิ้มที่แสนเย็นชา ทุกสิ่งในห้องนี้เริ่มหมุนรอบตัวเธอ เธอรู้ว่าการหลบหนีไม่ได้ทำให้เธอปลอดภัย บางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริง ก็เป็นการตกอยู่ในกับดักที่ยิ่งใหญ่กว่า เธอยิ้มให้กับตัวเอง รับรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากมันได้อีกต่อไป สิ่งที่เธอเลือกแล้วมันคือสิ่งที่ต้องอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต และแล้วเธอก็เข้าใจ ไม่มีทางออก ไม่ว่าจะทางไหน